บอส
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาออก
วันนี้อยู่กับรายการ BlackThunclerCast Gaming อยู่ผม
ออกไปแล้ว
BlackThunder วันนี้เราจะมารีวิวเกม
กูเคลียร์อินเทอร์นี่ไปแล้วเมื่อกี้กูเคลียร์อินเทอร์นี่เมื่อกี้เพิ่งเคลียร์ทีนี้ไว้ด้วย
Minecraft เอ้ยพวกมึงอะหุบปากเซ่
ไอ้เออคลิกแม่ง
ไอ้คีที่กตีอ่าอ่าใจเย็นเออ
เอ้ยกูกูยอม
วันนี้อ๋อ อะไร อะไรเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด
เดี๋ยวมีมวยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมวย
ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดแทรกจังเลย
เดี๋ยวมีมวย
พูดแทรกจังเลยพูดแทรกจังเลย
เดี๋ยวมีมวย มีมีมวย
เดี๋ยว
มึงจะเล่น
มีมวย
เดี๋ยวไม่ดีโอพี
เอาชีวิตรอดมึงจะต่อยกัน
เดี๋ยวมีดีโอพี
เร็วๆมาเอาชีวิตรอดเถอะ
มีมวย
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
เอามาแนะนำตัวกู
อ้าว
ฮะ
พวกมึงไงทะเลาะกันทำเพื่ออะไรล่ะ
อำพฤ
ไม่ทะเลาะกันเนี่ยกูเลยไม่อยากสัมภาษณ์เลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันต้องมีมวย
ไม่มีมวย
มันต้องมีมวย
ตัดไม้ก่อน
ไอ้นี่ปลูกต้นบอนไซเปล่า
ต้มมันสายเปิบ
มึงมีเหรอไปเอาเลขสปาเลย
หาสิ
เฮ้ย สปา
สปาอะมันสายเพียบเลย
โอ้โห
เออว่ะ เดี๋ยวมาแบบหาที่สร้างบ้านดิ
พี่ยาบอ
อย่าบอส เอาชีวิตรอดนะไม่ใช่ไปโอ้โห
นะ
open world อิสระ
รอแป๊บหาของแดกมาดิ
ค่อยหาดิ
อ้าว
เฮ้ยมีแก่มีเตียง
เฮ้ยเอาแกะดิเอาแกะแกะเรามี
แล้วมี
ไปเลี้ยง
สามคน
รอหาเหล็กสิเจ้าโง่
รอหาเหล็ก
แกะแกะต้องได้เก้าตัวมันก็ได้เตียงมาเลยเตียงเก้าเตี
กูจะเหล็กเทา มวยไทย
เฮ้ยกูทำโต๊ะค้าเอง
ยงเก้าเตียงเอ้ยเตียงสามเตียง
มวยไทย มวยไทยมวยไทย
<laughs> ต่อยต่อยหมู
มวยไทยมวยไทย
เฮ้ยมึงยังไม่ต้องทำนะกูทำเดี๋ยวมึงทำเด็ก
มวย เอ๊ะเอ๊ะ มวยไทย
เออ
หินทีเดียว
รีเซิร์ฟ lag
เยสกูได้หมูไปตั้งหนึ่งชิ้นน่ะ
นี่เมื่อกี้เกิดอาการเซิร์ฟ lag เล็กน้อย
พี่ เล่นอะไรอยู่
เฮ้ยมาทำไมเนี่ย
ทำไมเหรอเล่นอะไรอยู่
โอ้ คิดว่าเล่นอะไรล่ะ
โอ้ยเล่นเกมเนี่ยเจ้าโง่
เออถามแปลกๆเฮ้ย
Minecraft ใช่ปะ
อยากเข้ามาแล้วไม่เข้า
โหทำไมอ่ะ
อ้าวลีเมื่อกี้ทำไมกูตีต้นไม้ไม่ได้
มันมันไม่เคลื่อนย้าย
มา โรง
มันมันทำการเคลื่อนย้าย
บอสทำอะไรเนี่ยอ้าวลีทำไมกูตีต้นไม้ไม่ได้
ตีได้ถึง
กูใช้ขวานไม้อะ
มาก่อนนะ ฟ้ามาลองพิมพ์ดิ
พิมพ์ว่า
พิมพ์สักตัว ก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำกวาดไม้
อ้าวเหรอทิปหาทิ้งแม่งเลย
ไอ้เหี้ยบอกว่าให้ทำหินดีเดียวมีโอพีมันมีโอดีเจ้า
อ้าวไม่บอกเลยว่ามีเบอร์อีดิ
ไม่ได้ กูเคลียร์แล้วเมื่อกี้เสีย
เราเอาเรื่องหลายครั้ง
บอกครั้งเดียวเองนี่ได้แล้ว
นี่มึงเอาหินไปทำสิมึงไปทำเอาหินไปทำ
ไม่ต้องนะกูได้ที่ขุดมาแล้วอ้าว
เอามึงจะทำได้ขุดไม้ทำไมมันเปลืองไม้กูมาหินแล้วเนี่ย
หมูหาย
เอาไอ้เหี้ยกูผิดอีกแล้ว
อืม
มีหู
ไม่มีความฉลาด
อ้าวเมื่อกี้กูได้ยินนะ
นะ
อะไรล่ะ
หินเด้ง หินบี
เออโอเคตัดไม้เป็นวันศุกร์
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดบอลมันจะทำการหาอาหาร
บอสลังหาอาหารลึก
มันมันมาช่วย
หนึ่ง
จุ๊บเอาที่ขุดก่อน ทำที่ขุดทำที่ขุดสักครู่ เฮ้ยมันจะมืดซะแล้ว
เฮ้ยหนึ่งสร้างเตาถ่านดิ
เฮ้ยใครปรับไปเช้าไม่มันโกง
ไปปรับเลย
กลางวัน
ไม่ได้
กลางวัน
ปรับทำไม
หลีกเลี่ยน
เออรีเกียร์นั่นเนี่ยดี
อ่าอ่ามืด
เออ <laughs> เอาแบบเมื่อกี้ดีแหละ
ยอดเยี่ยม
อ่าแบบเมื่อกี้อ่า
เออ
อ่าใจมืด
ถ้าผู้ชมหาว่าเราโกงหมดเลยไอ้สัตว์
มืด สว่าง มืดสว่างมืดสว่าง
ไอ้เฮียบอสเอาเย็นไงเย็นเย็นอ่ะโอเคเย็นเย็นเนี่ย
ไอ้บอส ไอ้บอส มึงเฮี้ยมาก
เย็นอ่าเย็น
นี่ไง อย่ากำลังขุดโจขุดโจ
ทำไมหาย อยู่คนเดียว
เดี๋ยวมันต้องมีมืดมืดเอ้ยเสียงซอมบี้มาจากไหน
กูได้ยินเสียงแกะว่ะ
ได้เสียงซอมบี้ปะ
หูหนวก
เออเออเออเกิดเอ้ย
ได้หูฟาด ได้นะหูฟาด
เฮ้ยลีทำไมกูไปทางนี้ไม่ได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันต้นบอนไซนี่นะ
มันจะไปไม่ได้
เมื่อกี้มันมันดึงดึงกูอะมันดึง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 
เอ้ยเจอทาน
ไหนวะไปขุดเลย กูมีที่ขุดพอดี
มีสร้างบ้าน ทำเลหาทำเลสร้างบ้าน
กูก็มี
ดีหาทำเลสร้างบ้านสิ
โอ้ยทำไมครับมันก็หาดิหาเลยตรงทุ่งหญ้าสวรรณา
สัญญาสวัสดา
กูหาไม่เจอไม่อยากจะโม้
มันมันแอบมันอยู่
แอบมึงอยู่
นะ
มันอย่างนั้นแน่
ฉันหายากซะเหลือเกิน
อุ้ยหลอดอาหารจะหมดแล้ว
ถ่านเอาไปหลายก้อนหน่อย
กูแดกหมูดิบอยู่
ๆเอาไปให้หมดอ่ะ
เออ ผมจะว่าไอ้เหี้ย
ไม่อยากจะแดก
ไม่ตอนคืนอาหารเยอะจะตาย นะซอมบี้อาจจะเยอะ
โอ้โหซอมบี้กูขึ้นเลยเฮ้ย ลีตกกระจายไอ้เข้หรือว่าซอมบี้ตบกู
เมื่อมาขวางทางกูอะ ว่ามึงมึงอยากได้มึงอยากให้ไม่หิวไหมล่ะ
อืม เนี่ย
มึงฆ่าตัวตายไม่ก็ให้กูฆ่า
อ่าฮะ
เออไหนวะตรงเนี้ย
เฮ้ยลีซอมบี้มาแล้วว่ะ
นี่ไง
เฮ้ยแกะเต็มเลย
นี่ไงกูเจอ
เออนี่แหละตรงนี้แหละ ฟังไม่ต้องฆ่าแกะนะรอนใจ
กูจะฆ่า
ไม่
โอ้โห
อย่าเพิ่งฆ่าดิ
เนี่ยกูมีมีกูมีดาบแล้วแกเจอ
มีดาบกันหมดยกเว้นกูกูมัน
ก็ไม่ยอม
หนึ่งสองสาม
survivor
ค้าไง
สี่ห้า
กูมัน survivor man
ไอ้ลีเอาเลยลีไม่มีทางเลือก อันนี้กูตียากก่อน
เอาอะไร
ฆ่าแกะ
รีสร้างรีสร้างใหญ่ๆไปเลยขี้เกียจย้ายที่อยู่
เฮ้ย มันตัวใหญ่มากไม่ตัวใหญ่มาก
เออสร้างใหญ่ๆไงสร้างเหมือนที่นั่นอ่ะสิบบล็อก
มันเปลืองไม้ เดี๋ยวกูตีหญ้าให้
สิบสิบคูณสิบสินะ
เฮ้ย
สิบสอง
อันนี้กูฆ่า
มวยไทย
สิบสอง
หมูได้ใช่ไหมเออฆ่าหมูได้
มวย มวยอ่อนมวยอ่อน มวยอ่อน
แปดสิบ
มวยอ่อนมวยอ่อน
สิบสี่ฝ่ามือ
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
มวยอ่อน มวยอ่อนมวยอ่อน
ให้บอสเราตายดีกว่า
มวยอ่อนมวยอ่อน
บอสระวัง spider ด้านซ้าย
ว่าจะ อืม
<laughs> บอกว่าแล้ว
ฟันโร
มาดิกูช่วย
อยากจะฟันโรด้าอยากจะฟันโรด้าแต่จะขาด
อย่าห้ามปัดห้ามปัดโอ้
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยซอมบี้เด็กโอ้โดนลุมโอ้โหโอ้โห
เหนียวตัวรอด
เฮ้ยไม่
เรียกวิ่งไม่ได้แล้ว
มึงเอาตัวคามาวะ
พยายาม
โหเฮ้ยกูจะตายแล้วอ่ะเจ๊เข้ เอาไม่ไม่มีประตูเหรอกูจะเข้าไง
รอก่อน
มึงก็โดดเข้าดิ
อุ้ยจะบ้า อ๋อมีประตูอยู่ซอมบี้เราพังประตูได้
ไม่กูยังไม่ได้ทำประตู
โอเคสิบคูณสิบ
ทำสิ
สิบสิบสอง
นี่อยากได้พื้น
มึงเอาหมูตีเหรอมึงเอาหมูตีมึงเทพมาก
มีพื้นพื้นพื้นหินได้ป่ะพื้นหินได้ป่ะ
ฮะ อะไร
พื้นหินพื้นหิน
ไม่
หรือพื้นไม้
ขึ้นมา
สร้างประตูเลยเลยสร้างประตูเลย
สร้างสร้างเลย
บ้านนี้แม่งบ้านนี้แม่งไอเดียลีคนเดียว
ใช่ ไอ้บอสนี่บอสเอาดาบไปเลย
เอาพื้นหินนี่แหละเอาพื้นหินไปดิ
บอสบอสบอสดาบ
เอาบ้านตะกี้เอาบ้านกี่ชั้น
เอาชั้นเดียวไอ้สองชั้นดีกว่ามั้ง
สองชั้น
สามชั้นไหม
สองชั้นก็พอไอ้สัตว์มึงจะเอาคนละชั้นเนี่ยเหรอ
สามไปเลยยังไงเราก็ต้องมีของเยอะในอนาคต
ขอโอ้กู
เผื่อ
ชั้นใต้ดินไง
ไม่รู้จะ cast กี่คลิปเนี่ย
ฮะ
ชั้นใต้ดิน
กูไม่รู้จะ cast กี่คลิปอ๋อกระตุกกระตุก
น่าดีมันยาก
แค่จนจบดีเอ็นไปเลย
จบดีเอ็นเฮ้ย
ห้อง
เออให้พ่อม cast เต็มไปได้แหละ
ไม่เดี๋ยวกูเสกประตูดีเอ็นให้มึงก็
กูฆ่าแกะแล้วไม่ไหวแล้ว
เสกของซะ
ได้แกะแล้วตัวหนึ่ง
มึงก็ทับไฟครับเดี๋ยวกูให้เป็นชานออ
กูได้ขนแกะแล้วนะตัวหนึ่งเลย
ว่าให้สบายใจ
โอเคกูได้ขนแกะมาอีกก้อนหนึ่ง
ดีใจด้วย
เพราะกูฆ่าแกะ
อย่าฆ่าบอกว่าอย่าฆ่าเราเก็บไอรอน
โอ้โห อยากได้เตียงอะ
ได้ เอตัวรอ
โอเคได้แกะกูทำเตียงเลยกัน
ดีมาตายดีมันตายของตกกันอ่ะ
ไม่ตกกูลงมาอีกแล้ว
นี่มันนี่มันเนื้อชั้นดีนี่ว่ะ
กูวิ่งไม่ได้นะ
ใครจะเอาเนื้อซอมบี้มั่ง
เนื้อชั้นดี
เฮ้ยเจอสลาม มันมาได้ยังไง
เจอสลามเหรอสลามสลาม
ก็นี่อิสลาม
อิสลามเมเนอร์
สลัน
สลัม
<laughs>
สลามไม่ใช่อิสลาม
ทำเพื่อความสวยงาม นี่
เราต้องครับที่ตัดไม้
ฮะ
<laughs>
กูลงมาหาแม่
นี่ บ้านเราได้แล้วบ้านอันไม่สวยงาม
แต่มึงดิอย่าเพิ่งทำสิรอตัดไม้กันสิ
กูรออยู่แล้ว แต่กูเกะเอ้ย
มึงก็หาดิกูขุดแร่อยู่
แกะมาได้ไง
ลีแม่งไม่ไม่เคยช่วยเลยเลยในการหาเรื่องพื้นดิน
อย่าซอมบี้อย่า กูทำเตียง
กูกูหาแร่อยู่เนี่ยมึงมาดูไหม
ก็มาช่วยกัน ไอ้ฟ้าไม่ก็สร้างเตียง อย่างว่องไว
เฮ้ยมึงหลบสิเออปากไฟ
สร้างสร้างเตียงแล้ว
สร้างเตียงไงกูก็ยังไม่นอนนอนไม่ได้โอ้ creeper มาดีก่อน
สร้างฟาร์ม สร้างหามา
อย่าแม่งบึ้มบ้านเรา
กูเอง
บอสยามันอยู่ใกล้บ้าน
ช่างแมงปลาไหล
ฉันไม่เป็นไรโดนลุม
โอ้ดูดู
นะ ไอ้บอส
เฮ้ยเกิด เฮ้ยเรารู้กันแค่สองคน
มันมึงทำผลงานโอ้โห
กูได้ยินทุกอย่าง
แม่งเลย
กูได้ยินทุกอย่างมากไปเลยมอน
ลูกซอมบี้ระยำ
นี่ ซอมบี้จะยำมึงก็ตีให้ตายสิ
เฮ้ยโยนดินมาหน่อยสิ
ไม่
ฮะเจ้าเจ้ารู้ที่
ขอบคุณ
creeper ระเบิดใช่ไหม
<laughs>
เตะ
ใครมีดินบ้าง
ใครมีอาหารบ้างเออ หมู
ซอมบี้ระวัง
กูรู้มันไม่เฮ้ยอู้อู้
ซอมบี้อาหารซอมบี้
อย่าอย่า
อยากเฮ้ยกูขออนุญาตเสกดินให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้ป่ะเนี่ย
skeleton ฆ่ากู ไม่รู้สินะฆ่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย skeleton อัดกู
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้สิทีพีก็ไม่ได้
เออ
โหยบอสเราโหดไอ้เหี้ย
เออ
เพราะงั้นมันจะไม่สนุก
ธนูปักหัว
เฮ้ยกูถ้าถ้ากูมีถ้ามีเพชรขายอยู่นี่กูซื้อได้เป็นกอง อยากจะโม เฮ้ยกูไม่ขุดดิน
อย่า spider
เออใครแม่งเรียกกู
spider อย่า กูจะตายเนี่ย ใครได้ช่วยกูด้วย
เจออาบาดอนไม้อาบาดอนไม้
เฮ้ยใครได้ช่วยกูด้วยกูขอร้องจริงๆ กูจะตายแล้ว
เออกูฆ่ามันให้แล้้ว
อาบาดอนไม
แล้วกูก็โดนเฮ้ยฟังกูฆ่ามันให้แล้วมึงรีบกลับมาช่วยซ่อมบ้านหน่อยสิ
เฮ้ยอ้อ
แล้ววิ่งเรียน
no เอากู set home ไว้นี่
ก็รับโพมาดิ
เอาเขียนผิด
โอ้ยจะตายแล้วให้ตายเถอะโรบินให้สิ้นเถอะโรเบิร์ตไอ้สัสกูต้องวิ่งหนีตัวรอดถึงเช้าในชีวิตเนี่ย
กูกด home แล้วอะไม่เห็นไปเลย
เออแต่โรบินให้สิ้นเถอะโร
เอามาละเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูโดน spider กัดอยู่
โอ้
เฮ้ยโหดาบกูยังอยู่ครับแต่ของทั้งหมดกูหาย้หมดเลยครับ
โอ้โอ้ โอ
เอ้ย ระวังบอส skeleton อยู่หลังมึง
อย่าเก็บของกูที่ร่วงอยู่
เฮ้ยเซิร์ฟ lag
แน่นอนเอ้ยของกลับไปเหมือนเดิม
ไอ้ลีเซิร์ฟ lag
ข้างบ้างดิ
โอ้โหช่ำบ้านเหี้ยอะไรล่ะโอ้โห
เฮ้ยใครมันฝังกู
กูทำหาไม่ได้เลยเนี่ยแกะอยู่บนเกาะหีบแล้วเนี่ยกูตีไม่ตายเลย โอ้โหเกิดปัญหาเซิร์ฟ lag หรือจะให้กูหยุดถ่ายช่วงกันนะอ่ะ
กูยืน
บ้า
ไอ้เกมต้องทำหาเลยวะ
เฮ้ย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 ทำไมกูโดนตีนโอ้โหรวดเร็วมาก
อ้าวกูหลงทางไปอาบาดอนไม้
อ๋อเฮ้ย กูตายแล้วอ่ะ
ไอ้เกมตันไอ้เกมตันอยู่นิ่ง
นั่นกูอาศัยอยู่นี่เลยแล้วนะ
เฮ้ยทำไมจอกูสั่นเฮ้ย
บอกไม่ได้
มึงปิดเปิดเซิร์ฟใหม่ไป
โหลี
มีไม้เจ็
เลย
เขาบอกเซิร์ฟมึง lag โคตรๆอะเลย
นะ
ปิดเปิดเซิร์ฟใหม่ไปเลยมึง save ยังเนี่ย
มึงมึงมึงระเบิดเยอะปะล่ะข้างบนอ่ะ
ไม่
เฮ้ยกูกดทับ
โอ้
ไม่รู้ข้างล่างไม่เห็นแหละ
home ไม่เห็นไปเลย ลี
ไม่หลักแล้วไม่หลักแล้วไม่หลักแล้ว
ลีครับเซิร์ฟ lag อย่างมากกูบอกแค่นี้
ไม่หลักแล้วโอ้ย
มา
ตาบอลไม่แหลกเลยมึงอะไรคนเดียว
กู lag มากเลยเนี่ยเน็ตกูไม่ช้าเลย
เป็นทวน
อ่ะ
โอ้ซอมบี้กี่ตัวเนี่ย โอ้
โอ้โห ไม่น่าสร้างตัวนี้เลย
มันเกิดอยู่แล้วตอนกลางคืนเนี่ย
มึงติดไฟไหมนี่
ตอนกลางคืนยังไงมันก็ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเจอ spawn monster
โอ้ เฮ้ย เออ
กูสร้างที่เผา
ซอมบี้มันเยอะมากผิดปกติเลย
สร้างที่
โอ้ฟาร์มาทาสิเจอ spawn monster เลยนะ
อะไรอะ
spawn แมงมุม
เหรอเจอเหรอ เอาไอ้บอสขุดออกทำไม
อะไร
โอ้มึงจะบ้าเหรอ
ทำไม
มึงทำได้อนาถมาก
อะ
<laughs>
เฮ้ยเจอรถไฟมีหีบ
ใช่เหรอ แล้วมันจะแล้วมึงจะขึ้นมาไงกูอยากรู้แค่เนี้ย
มันต้องมีของแน่แน่
เร็วจนเช้าเร็วให้ซอมบี้ตายห่าหมดทุกคน
อ่ะ ไอ้เหี้ยลาวา
<laughs> โดนเดี๋ยวเออ
ที่เหลือก็แค่รอ
คุณเผาอะไร
เจอเหล็กแล้วก็ลาพีสแล้วก็เมล็ดฟักทอง
หมูกูหมูกูหมู
ได้เมล็ดฟักทองเมล็ดฟักทองเมล็ดฟักทอง
เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้เหรอ
ปกป้อง
มึงฮอตเหรอมึงฮอต
ปกป้องกู
เอ้ยกูได้เมล็ดฟักทองมาเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
ดีใจหน่อยสิ
เออมึงเหอะ เรื่องของมึงอะ
เออ
เออ
กูจะไม่เอากลับบ้าน
แบบหมูเสร็จยัง
ไป
หมูเสร็จยัง
ไปเอากลับบ้าน
ยัง
อ่าเดี๋ยวกูไอ้บอสหมูกูไม่ใช่หมูมึง
หมูกูกูหามาเอ็กกับมือมาหมูมึงทำหาเลย
ไอ้เหี้ย skeleton ใส่เกาะ
อ่ากูหาได้แต่กูเอามาเก็บในหีบ
เฮ้ยได้ได้หมวกทอง
อะ ทำไมเราไม่เห็นได้เฮียอะไรเลย
skeleton มันใส่เกาะทองกูได้หมวกทอง
มวยทอง
เออ <laughs> มวยทอง
นี่ขออนุญาตปิดฝนได้ปะเนี่ย
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออฝนกูเบื่อมากไปนึง
อ่ะบอสปิดอันนี้ขอกรุณาปิดฝนแล้ว
แป๊บนึงดิ
มึง มึงจะมึงหรือมึงจะหรือมึงจะให้กูร้องเพลงหยุดฝน
แล้ว กูปิดแล้ว
อาซา อาซาอาซาบูเฮอาซาอาซาบูเฮ
เออ
ไปปักตะไคร้เลยแบบ
เออไปใครต้องคนละอย่างกันเออ
อ่ะ
<laughs>
มึงจะมวยเหรอ่ะ
เอ้ยอย่า อ้าวจริงโอ้อ้าวบอสเอ้ยบอสไม่ยุติธรรม
มันมวย มึงไอ้ฟ้ามึงติวก่อนมึงอย่ามาทำให้ใจช่วยใช้อย่างนี้
<laughs> โอ้ถ่านถ่านเอ้ย
อ่ะกูตายกูโดนกูโดนใครตี
คุณโดนอะไรมาคุณโดนอะไรมา โอ้เออแก่โอ้โหฆ่าแก่แม่งไม่มีทางเลือก
มึงโอ๊ยมึงอย่าเพิ่งฆ่าแกดี
แม่งมาป่วนบ้านเรา
ไอ้กูขออุดรูข้างๆได้ไหมมันเห็นแล้วมันไม่สบายตาเอาซะเลย
อะไรอุดอะไร เฮ้ย
ดู
เอามาไปอุดดิ
creeper ระวังบอส creeper บอส
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
<laughs> เฮียบอส creeper ระวัง
เออจะทำให้มันจะทำให้มัน
ชิดต
จะทำให้แม่งดีขึ้นแม่งหนักกว่าเดิมเด็กไปสิ
ูม มาที่กูสร้างที่ดิปลูก มึงปิดตรงนี้ก็จบแล้ว มีอะไรยาก
เฮ้ยไม่เอามันจะมันจะมันจะเป็นมันมันจะเป็นพื้นโบอยู่ด้านใน
เจอ spawn อีกแล้ว เฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายโอ้ยเย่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 
เอาไอ้ดี จบเลยอ่ะดีหมด
เฮ้ยอย่าเฝ้า
กูเอาบอลไม้
มันป้าอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวมันจะเป็นพื้นโบอยู่ด้านในแล้วมันจะไม่สวย
โอ้ไอ้นี่ก็เครียดอีกคนซีเรียส
เหี้ย
ไม่ซีเรียสเนี่ย
ปิดทับไปเลยนี่ดูหมวกทองของกูสิ
เป็นไงกูกำลังขุดดินไปเสริมให้
คุณเสกเอาก็ได้
แม่งขีดแดงแล้วด้วย ให้กูแบบขีดแดง
อ่ะไอลีไม่ได้หมวดทองไม่ดีครับ
หมวกทองแม่งกากกว่าหมวกเหล็กอีก
ใช่
เออกูมีมาอะไรฟักทอง
เออปิดเลย
เอาบอสวางอีกเอาบอสดินหมดแล้ว
แล้ว เอาเอาไปเอาไปฟ้าเอาไปนี่
มามา
เดี๋ยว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 
พอพอเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะแล้วไอ้สัส
ปิดไว้ปิดตรงนี้ต่อ
ให้กูลงไปต่อนะ
ยังไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องหรอก <laughs> มันก็ตายเลย
รุย
เฮ้ย
สี่
แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่จะสร้างบ้านเสร็จวะลินมีหินมาเราหินมาดีจะได้ปูบ้าน
แกเออ
ในในบ้านอ่ะกูวางไว้แล้ว
เออ เมื่อไหร่จะสร้างบ้านกูอยากรู้ <laughs> บ้านเราจะอับปรีอยู่เลย
อ่า
เฮ้ยใครปากไฟไม่สวยเลย
เจอเจอเพชรอ่ะแล้วค่อยสร้างบ้าน
มึงจะบ้าเหรอเขาสร้างตั้งแต่ตอนขุดไม้ได้แล้วอะบางคลิปอะ
นะ
พวกคลิปคนเก่งๆอะ
ก็ทุกคลิปว่ะยกเว้นเรา
อ่า
เออ
น้องเมฆ
อย่าเดี๋ยวจะให้กูหยุดถ่ายเลยล่ะ
มึงมึงก็ทนไปอ่ะ
มึงจะให้กูหยุดถ่ายเลยล่ะ
จะเล่นหลังไม้ปะล่ะ
เล่นหลังไมค์เออก็ได้นะแบบนั้นอะ
ช่วยขุดดิ ช่วยขุดช่วย
ไอ้บอสทำเพื่ออะไร
ไม่เอาไม่ต้องอ่ะ
เอาจะปูบ้านเป็นหิน
อ๋อเหรอ
ช่วยหน่อยดิ
เอาฟางง
เอาไอ้เหี้ยเออ เออ นี่มึงดูกูกูจะรวด้เร็วสปีดอืม
ทำบ้านต้นไม มันกูต้องหาทางกลับบ้านให้ได้นะต้องทำสัญลักษณ์
<laughs> ไม่ใช่ไม่กลับไม่ได้เลย
ต้องทำสัญลักษณ์
กลับไม่ได้จะหากิ้งเลย
ลอยกลับบ้าน
แกะมาได้ไงเนี่ย อย่าให้กูฆ่าแกะจริงๆนะเว้ย
เออกูเจอของสักอัน
เฮ้ยบอสแกะออกจากตรงนี้ไม่ได้เลยเว้ย
โอ้หินแม่งน้อยนิด
ตีแม่งเลย
ป้ามีหินมันเนี่ย
ไม่ไม่มีเดี๋ยวไปขุดกันดิไป
ตายแต่
ไปดิแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
กูปุกูนี่แบบ
มึงเอาปูไปก่อนเหรอ
แค่เนี้ยหมดละ
ฮะได้แถวหนึ่ง
เออไปขุดเถอะ
ไปดิบอสนี่บอสตอนนี้
อืม
สปาอีกแล้ว
ไม่ต้องเอาเนื้อย่างไว้ด้วย
แน่ ขุดเข้าน้ำ
เนื้อว่างขุดก่อนแล้วกูจะ
อืมสปาสองอันติดต่อกัน
ไปเก็บของแป๊บ ต้องเอาไฟไปด้วยแน่ที่จริง
เอากี่ก้อนหกสิบสี่ก้อนเลยดีกว่ามันได้ปูได้ทีเดียว
อ่า
มันได้ปูได้ทีเดียวจริงปะ ไม่น้ำแม่งไหลกันเลย
โอ้ยเสียงแม่งน่ากลัวจริง
เสียงอะไรเสียงเพลงอะ
เสียงมันดันเนี่ย
อ๋อมึงปิดเพลงมาเมื่อไหร่ดันอ่ะ มึงปิดเพลงมึงปิดเพลงใน Minecraft ไปเปล่าดิ
เปล่า
ปิดติมันได้ไม่มีเสียงแบบนั้น
นั่นแหละผมชอบ
<laughs> บอสรอแป๊บใกล้ครบหกสิบสี่ก้อนแล้ว
อืมขุดอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยกูครบแล้วแหละไม่ต้องแล้วไม่ต้องขุดแล้ว
ได้ก็ไป
โอ้มันเจอดันไง ไว้เท่าไหร่เนี่ยไว้ยี่สิบแปด คิปเลอร์ช่วยคนหน่อยขอบคุณ
แล้วแล้วถ้านั่นเป็นเพชรอะเลย
ฮะ
ไอลีก็จะวิ่งเข้าไป
แล้วมันขุดไป
ครับกูก็จะ
ทำไม
เสก
เสกมา
จัน
ทุบแทน
เมื่อเสก
ทุบแทน
บอสกูได้หินแล้วเราจะกู้กำลังไปปู
ทดแทน
อ่าอ่า
หกสิบหกสิบสี่ก้อนเป๊ะ อย่า จอถ่ายกำลังปูอยู่ใกล้เสร็จแล้วพอปะวะเฮ้ยกูว่าไม่พอบอสเอาหินของมึงมาด้วยนะ
อืมอืม
โอ้โหไม่พอจริงด้วย ไม่พอเว้ย มาบอสเอามาปูแล้ว
น่าจะทำ
เหลือเนี่ยเหลือนิดเดียวเอง
โอ้เจอเหล็ก
มึงทำอะไร
เจอเหล็ก
เจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็กมึงก็ช่วยกูหน่อย
แล้วก็เจอถ่าน
เฮ้ยบอสขุดทันนี้เหรอไม่บอก มึงโดนดันมานี่เอง
อ้างไปขุดทางอื่นดิมันจะได้เห็นมันจะได้ช่วย
เอ้ยหินน่ะขุดไป กูไปขุดทานน้ำไปทานต่อนี่ เอาหินมาบอสเอาหินมา
เห็นอะไร
หินมึงอ่ะกูได้ไปปู มา
เห็นมึง
หินของมึงอ่ะ เยอะละบอสเอ้ยเอ้ยทิ้งทุกอย่าง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจำผิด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 
โอ้โหอ้าวกูไม่ได้หินเลย
อ้าว
เอาไป
ไปละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยอ๋อ
พอพอพอ
ไม่ต้องพอไม่ต้องมาพอ
เออ ยี่สิบสี่ก้อนใช้ยี่สิบสี่ก้อนหกสิบสี่เก็บไว้
เมื่อเจอลาวาอย่างนี้มันต้องมีสิ่งนั้นแน่
คือ
เพชร
ๆก็คือการทองนี่ต้องขุดทอง
<laughs>
ขุดทอง
แม่งดักขุดทุกอย่างเลยดิ
ขุดทอง ดีแล้วเนี่ยมีครับที่ขุดไอรอนไปขุดทองเอาขุดไป
โอ้โห
อ่าขุดทอง
ปึ๊บครบแล้วบอสบ้านเราพื้นเป็นหินแล้ว
เฮ้ย redstone อ่าขุด redstone มาขุด
เอ๊ะ
นี่
redstone
เปิดประตูบ้านก็
เตียงเตียงก็อย่ามึงงานเก็บเตียงไว้
ประตูบ้านก็ทางนี้แล้วกันเนี่ยประตูบ้านอันนี้
ไหนประตูบ้านเออสวยป่ะวะ ดูกันเออสวยสวย ตอนนี้ก็เป็นหินวางแล้วเดี๋ยวกูสร้างเดี๋ยวกูครับไอ้นี่ก่อนครับประตูสองบาน หนึ่งสองสี่ห้าหกหนึ่งสองสี่ห้าหกก็เป็นสิบสองบานก็เป็นสิบสอง
ใช่
อะไรบาง
ประตูไอ้สัตว์การสร้างอยู่บอสรอสักครู่นึง
ไอ้นั่นน่ะบานเลย
อ๋อ
ประตูเหรอ
อ่า ประเพณีญี่ปุ่น
ฮะอะไรวะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> อะไรวะกูอยากรู้
ยังไม่ควรรู้
เนี่ย ได้ละได้ละเดี๋ยวสร้างก่อน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ควรรู้
โอ
เฮ้ย้ เอ้ยเจอลาพีสไม่เจอคนทุกอย่างนอกจากเพชร
ฟัง
เป็นตัวลาพีสทอง
เอ้ยลีแล้วเสาเสาบ้านใช้เป็นไม้แท่งเลยใช่ไหม
เออ
อืมก็ดี
เนี่ยบอสประตู
เออ เออมันมีหิมะอยู่อ่ะกูอยากได้มาหิมะ
โอ้
ฮะ
อะไรวะ
ถ้าได้ก็ดี
อะไร
ไม้ไม้แท่ง เสา
ฟัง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 ช่วยไปขุดฟังช่วยไปขุดไม้ดิเจออะไรขุดหมดเลย
เสาบ้าน
เหรอ
ไม้อะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย ขุดไม้เหรอ
ตรงนู้นน่ะไปหาตรงนู้นตรงนู้นน่ะตรงนู้น
นี่หีบก็เอ้านี่หีบไม่มีไม้เหรอ
ไอ้เหี้ยไฟหมด
กูใช้ไปแล้ว
เฮ้ยใครได้ขออาหารหน่อย
อ่ะกูให้กู
ไฟหมดฟาดฆ่าตัวตายฟาดฆ่าตัวตาย
ฟังกูให้อาหาร
ค่ะ เย่ พอ
ไปขุดไม้ด้วย เอานี่ไปด้วยฟัง
อะไร
เอานี่ไปด้วย
กูมีแล้ว
ขุดไม้ ขุดไม้เยอะ
ไฟหมด
ฮะ
ไฟหมดทำยังไง
ฮะ
เฮ้ยเจอทองขุดทอง
ไปหมด
โอ้โหไม่เจอทุกอย่างเลยลี
ไม่เจอเพชรอยู่อย่างเดียว
<laughs>
กับมรกต
มันต้องหาโอ้โหมันตะกรวดอะน่าจะหายากเลยแหละ
มรกตแม่งมีค่าน้อยกว่าเพชรแต่หายากกว่ากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
อยู่ตรงภูเขา
ถ้าภาพเวอร์ชันเก่าๆแม่งโอ้โหใช่เลย ต้นไม้มันหายากอะบอส
ไม้ไม้สีโอ๊กอะนะขุดมาเยอะเลย
มันหายากกูบอกแค่เนี้ยกูกำลังปีนภูเขาไป
เดี๋ยวกูไปขุดดันกันลี
โอ้โหทิ้งกู ให้กูโดนซอมบี้ฆ่า
ทีพีไม่ได้แล้วจ้ะ
กูกับลีมันคู่หูขุดดัน
อือหือ
ฮะ
ได้ยินเนอะ
เฮ้ยอย่าหลงทางก็มืดมากมันไม่มีไฟ
อ่า
<laughs>
มันก็จะวนกลับมาที่เดิม
ค่ะ
ไอ้ creeper ช่วยคนหน่อย ไอ้เหี้ยจะตายจะตายจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตายมีหา
อย่าเพิ่งตายดิเดี๋ยวกูทีพีไป
เลือด เลือดเหลือหนึ่งหัวใจเออทีพีไม่ได้
เฮ้ยห้ามทีพี
ฮะ
ห้ามทีพี
ห้ามทีพีเฮียอะไร
อู้ตายแน่แน่
รอแป๊บ
มันก็ลำบากสิ
ต้องทับผมมาทับผมไม่ได้ต้องขุด
ไม่เอาไม่เอาห้าม
อย่า
ขึ้นเอง
ไม่เอาห้ามตาย ไม่ให้ตาย
อืมแล้วอุ้ยเจอมรกต
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เจอ เออดิ
เจโต้แต่ขุดไม่ได้เหรอ
ขุดได้ขุดได้เว้ยเฮ้ยขุดไอรอน
ฮะ จะชิบหายแล้ว
แต่แม่งไม่มีพี่มึงไม่เจอเพชรอยู่อย่าง
นี่
ลา
เพราะอะไรก็ไม่รู้นึกกูเอาขึ้นไปโชว์เลย
อะ
ดาดา
หาไม้มาอีกดิ
บอสแมนทีพี ไอ้บอสขอแอปเปิลทอง
ลี แอปเปิลทอง
มีที่ไหนวะ
อะไรเหรอเอ้ย creeper ช่วยคนหน่อยใช่เลือดคนเหลือหนึ่ง บอสให้มันช่วยหน่อยสิ
จิ้ม จิ้มจิ้มอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้กูได้เสียงระเบิด
แม่งแล้วที่
ลาดบอส
ที่หยุดพัง
เฮีย skeleton อู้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 เหลือครึ่ง
โอ้กู
เฮ้ยกูเจอลาพี
เหลือครึ่งหัวใจ
เลยคือ
กูเจอลาพีส นี่มันลาพีสนี่นะ
พอแค่นี้ก็เปล่าคลิปเขาถ่ายอันนี้ผ่านสิบนาทีแล้วเนี่ย
ฮะ
สิบนาทีเอง
สิบนาทีก็ยาวแล้ว
สิบนาทีเลยเหรอ
อืม
สิบนาทีเลยเหรอ
เออและกิ๊กมันเยอะไงจำได้เลยถ้าถ่ายนาน
อ๋อคลิกเยอะเหรอ
เออแล้วมันจะย่อนานไง
มึงก็ อย่าบอกเมียดิ
ครึ่งชั่วโมงไปเลยไหม
เออมันกิ๊กเยอะมึงเข้าใจความรู้สึกคนคนตัดต่อมั้ง
เอออย่ามองไปเลย ไม่อะ
มีกิ๊กเยอะเดี๋ยวแฟนไม่รัก
ไม่ เฮ้ย บอกกูได้ยังไง โอเคก็คลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว part สองมาต่อกันใน
ถ่ายต่อเลยบ้าง
Minecraft เอาชีวิตรอด part สอง ผมสัญญา
ราตรีสวัสดิ์อ่ะ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เยส